สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับในคลิปนี้ผมจะมาสอนเปลี่ยนเงินนะครับจากหลักพันนะครับไปเป็นหลักล้านนั่นเองนะครับกับโปรเจกต์ที่มีชื่อว่าปลดหนี้นะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีความยาวสักนิดนึงนะครับเพราะว่าผมจะอธิบายตั้งแต่แรกจนจบเลยแล้วก็อธิบายอย่างละเอียดเลยนะครับถ้าดูจนจบเนี่ยนะครับมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตของท่านผู้ชมนะครับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยก็ได้นะครับ โอเคนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องมาทำความรู้จักกับบริษัทก่อนนะครับซึ่งบริษัทนี้นะครับมีชื่อว่า Indeem นะครับซึ่งมีประธานบริษัทก็คือคุณก้องนั่นเองนะครับอ่าบางคนสงสัยนะครับว่าคุณก้องคือใครนะครับ นี่เลยนะครับคุณก้องนะครับ ซึ่งเป็นประธานบริษัท Indeem นะครับแล้วก็เป็นเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านด้วยนั่นเองนะครับถามว่าทำไมคุณก้องถึงตั้งบริษัท Indeem ขึ้นมานะครับ เพราะว่าคุณก้องเนี่ยนะครับได้สัมภาษณ์กับนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากกว่า สองพัน คนนะครับแล้วก็เกิดแนวคิดขึ้นมานะครับเกี่ยวกับการมีประโยชน์ร่วมกันนะครับสำหรับผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภคนะครับอย่างเช่น เวลาเราจะไปซื้อของเซเว่นเนี่ยนะครับเซเว่นเป็นผู้ผลิตใช่ไหมครับเราเป็นผู้บริโภคนะครับเราไปซื้อของปุ๊บเราไปจ่ายเงินนะครับเซเว่นได้กำไรเราเสียเงิน อันนี้คือผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยไม่ได้ประโยชน์ร่วมกันนะครับแต่ว่างานนี้นะครับ Indeem ก็คือสมมุติถ้าเราจ่ายเงินให้ Indeem นะครับ Indeem ได้เงินนะครับเราก็ได้เงินด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเราได้ยังไงนะครับซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อจากนี้นั่นเองนะครับทีนี้นะครับก็ยังจะมีฝ่ายบริหารอีกนะครับหรือว่า partner ที่เป็นดาราดังๆอย่างเช่นคุณบุรินทร์นะครับที่เรารู้จักกันในนามบุรินทร์กรุ๊ปไรเดอร์นะครับที่เป็นนักร้องนั่นเองนะครับซึ่งคุณบุรินทร์เองเนี่ยนะครับก็เข้ามาเป็นฝ่าย partner ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเขาก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับการนำรถเข้าจากต่างประเทศนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับอ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับบริษัทนะครับที่ผมอยากจะบอกให้ทุกคนรู้นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องนะครับคำถามที่ผมอยากจะตอบทุกคนเลยนะครับเกี่ยวกับการจดทะเบียนบริษัทนะครับซึ่งถามว่าบริษัทเนี่ยจดทะเบียนหรือยังจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับบริษัท Indeem นะครับจดถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสิทธิคุ้มครองผู้บริโภคนะครับแล้วก็ การจดทะเบียนอะไรหลายๆอย่างภายใต้กฎหมายนะครับซึ่งบริษัทเนี่ยก็ได้จดหมดแล้วนะครับงานนี้นะครับถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีติดคุกแน่นอนนะครับซึ่งตัวผมเองแล้วก็พี่ก้องหรือว่าคุณก้องนะครับไม่อยากติดคุกเพียงแค่งานนี้งานเดียวแน่นอนนะครับ ดังนั้นนะครับให้ทุกคนมั่นใจได้เลยนะครับว่างานนี้ถูกกฎหมายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับอ่านะครับตัวนี้นะครับเป็นจุดประสงค์เลยนะครับที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับก็คือแผนการเริ่มต้นธุรกิจกับ Indeem นั่นเองนะครับซึ่งผมได้บอกไปเมื่อกี้แล้วนะครับว่าทาง Indeem เนี่ยเขาจะสร้างผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภคนะครับ ให้ได้ประโยชน์ร่วมกันนั่นเองนะครับก่อนอื่นที่เราจะมาสร้างรายได้กับ Indeem นะครับเราก็ต้องทำการสมัครสมาชิกเข้ามาก่อนนะครับ ก็กรอกเอกสารนะครับแล้วก็ชำระค่าใช้จ่ายเพียงแค่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับก็รับประกันนะครับอุบัติเหตุกรณีที่เสียชีวิตนะครับในวงเงินสูงสุด หนึ่งแสน บาทเลยนะครับแล้วก็เราจะได้รับ คู่มือนักธุรกิจด้วยนั่นเองนะครับ อ่ะนะครับต่อไปนะครับหลังจากที่เราทำการสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับทาง อินดีม นะครับเขาจะให้เราเลือกประเภทธุรกิจนะครับซึ่งมันจะมีสองประเภทด้วยกันนะครับมันจะมีสองประเภทก็คือไซส์ S นะครับแล้วก็ไซส์ L นะครับซึ่งไซส์ L นะครับเราจะต้องซื้อแพ็กเกจในราคา สองหมื่น กว่าบาทนะครับแล้วก็ไซส์ S นะครับเราจะซื้อแพ็กเกจในราคา สองพัน กว่าบาทนั่นเองนะครับส่วน แปดพัน นี้จะเป็นคะแนนนะครับคะแนนที่เราได้จากการซื้อแพ็กเกจแต่ละครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังละกันนะครับว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับและถามว่าไซส์ S กับไซส์ L เนี่ย มันแตกต่างกันยังไงนะครับก็คือไซส์ S กับไซส์ L เนี่ยมันจะแตกต่างตรงที่รายได้นะครับ ปึ๊บนี่นะครับ คุณมาดูไซส์ L นะครับไซส์ L ตรงนี้นะครับถ้าเราลงแพ็กเกจไซส์ L เนี่ยเราจ่ายไป สองหมื่น บาทเนี่ยนะครับ เราจะได้รับรายได้สูงสุด สี่หมื่น บาทต่อวันเลยนะครับสูงสุดนะครับ สี่หมื่น บาทต่อวันเลยนะครับแต่ถ้าเป็นไซส์ S นะครับเราจะได้รับเพียงแค่ ห้าพันสองร้อย บาทต่อวันเท่านั้นนะครับสูงสุดเนี่ยนะครับ ห้าพันสองร้อย บาทต่อวันเท่านั้นนะครับ ซึ่งรายละเอียดวิธีการรับรายได้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อจากนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าดูตอนนี้เนี่ยมันจะงงนะครับ อ่านะครับไซส์ L สี่หมื่น บาทต่อวันนะครับแล้วก็ไซส์ S ห้าพันสองร้อย บาทต่อวันนะครับ บางคนถามว่าเวอร์หรือเปล่านะครับรายได้หลักหมื่นต่อวันเนี่ยนะครับคำตอบก็คือไม่ได้เวอร์เลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่ามีคนทำได้มาแล้วแล้วก็มีหลายคนด้วยนะครับที่นำเงินจากอินดีมเนี่ยไปปลดหนี้มาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับว่าประธานบริษัทเราคือใครนะครับเขาบอกมาขนาดนี้เขาพิมพ์มาขนาดนี้เนี่ยยังไงก็ต้องได้อยู่แล้วนะครับแต่อยู่ที่ตัวท่านเองนะครับว่าเราจะทำมันหรือเปล่านะครับจะทำอินดีมไหมจะคว้าโอกาสนี้ไว้หรือเปล่าซึ่งการหารายได้จากอินดีมนะครับที่ผมกำลังจะพูดต่อไปเนี้ยนะครับเราจะทำกันเป็นทีมนะครับอ่าในนี้ก็บอกอยู่เนี่ยนะครับอ่ามันจะมีทีมอยู่นะครับซึ่งเราจะทำกันเป็นทีมนะครับหมายความว่าสมมุติถ้าท่านเนี่ยเข้ามาทำอินดีมนะครับผมกับท่านผู้ชมเนี่ยเราจะเป็นทีมเดียวกันนะครับก็คือเราเนี่ยนะครับจะช่วยกันทำงานนะครับซึ่งวิธีการทำงานเนี่ยก็กำลังจะพูดต่อไปนี้แหละนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าเข้ามาทำแล้วนะครับจะอยู่คนเดียวนะครับจะทำงานคนเดียวนะครับ ยังไงนะครับจะมีคนคอยดูแลคุณนะครับก็คือผมนั่นเองนะครับที่นี่เนี่ยอินดีมนะครับเขาทำกันเป็นทีมนะครับไม่เหมือนที่อื่นนะฮะ เราได้ผลประโยชน์ร่วมกันนะครับท่านได้เงินผมก็ได้เงินด้วยนะครับไม่มีใครได้เสียทั้งนั้นนะฮะโอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการรับรายได้จากอินดีมนะครับ สมมติว่าเราทำการสมัครเข้ามาแล้วก็ซื้อแพ็กเกจเรียบร้อยนะครับไม่ว่าแพ็กเกจที่คุณซื้อเนี่ยจะเป็นไซส์ S หรือว่าไซส์ L ก็ตามนะครับมันจะมีการรับรายได้นะครับที่คำนวณจากโบนัสข้อแรกนะครับซึ่งช่องทางการรับรายได้จากอินดีมเนี่ยมันจะมีเจ็ดช่องทางด้วยกันนะครับฟังดีๆนะครับมันจะมีเจ็ดช่องทางด้วยกันแต่ว่าที่ผมกำลังจะอธิบายในครั้งนี้เป็นแค่ข้อแรกเท่านั้นนะครับโอเคนะครับข้อแรกเนี่ยนะครับโบนัสที่เราจะได้รับจากอินดีมเนี่ยเขาจะเรียกว่า cycle นะครับจะเรียกว่า cycle นะครับซึ่งหนึ่ง cycle เนี่ยนะครับจะประกอบด้วยด้านซ้ายนะครับแล้วก็ด้านขวา นะครับอ่านะครับอันนี้ฟังเฉยๆนะครับยังไม่ต้องทำความเข้าใจนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปประยุกต์อีกทีหนึ่งนะครับฟังให้รู้ก่อนนะครับด้านซ้ายจะมีแปดร้อยคะแนนนะครับด้านขวาจะมีอีกแปดร้อยคะแนนนะครับดังนั้นนะครับเมื่อด้านซ้ายกับด้านขวามาพบกันนะครับเขาเรียกว่าครบองค์ประกอบนะครับเขาจะเรียกว่าหนึ่ง cycle นั่นเองนะครับหนึ่ง cycle นะครับบริษัทจะจ่ายให้เราอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับอย่างนี้เลยนะครับง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับบริษัทจะโอนเงินให้เราเนี่ยเข้าบัญชีธนาคารสี่ร้อยบาทเลยนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็ดูไว้ก่อนนะครับ cycle เขาคิดอย่างนี้นะครับจะมีซ้ายขวานะครับโอเคนะครับทีนี้เราก็จะมาดูวิธีการคำนวณรายได้จากโบนัสข้อที่หนึ่งกันนะครับซึ่งในต้นคลิปนะครับผมได้บอกไปแล้วนะครับว่า Indeem เนี่ยจะมีผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภคนะครับซึ่งทั้งสองฝ่ายนี้นะครับจะได้ประโยชน์ร่วมกันนั่นเองนะครับสมมติว่าเราเนี่ยตอนนี้นะครับเราทำการซื้อแพ็กเกจกับ Indeem แล้วนั่นหมายถึงเราเนี่ยเป็นผู้บริโภคนะครับซึ่งทาง Indeem เขาบอกไว้ว่าถ้าเราเนี่ยส่งต่อความเป็นผู้บริโภคให้กับคนอื่นนะครับซึ่งมันจะมีสองฝั่งนะครับก็คือฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับสมมุติว่าเนี่ยนะครับเราส่งต่อนะครับความเป็นผู้บริโภคให้กับเพื่อนเราหรือว่าคนอื่นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนดูนะครับแล้วก็เพื่อนอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Indeem นะครับด้วยวิธีไหนก็ตามแต่นะครับสมมุติว่ามีคนเข้ามาปุ๊บฝั่งซ้ายหนึ่งคนนะครับสมมุติว่าเป็นแพ็กเกจไซส์ S ละกันนะครับฝั่งขวาอีกหนึ่งคนนะครับเป็นแพ็ก S เหมือนกันนะครับซึ่งฝั่งซ้ายเนี่ยเราจะได้รับอยู่ที่แปดร้อยคะแนนใช่ไหมฮะฝั่งขวาก็เหมือนกันนะครับได้รับอยู่ที่แปดร้อยคะแนนนะครับทีนี้นะครับมันก็จะเข้าองค์ประกอบที่เรียกว่า cycle นะครับซ้ายแปดร้อยนะครับขวาแปดร้อยนะครับเราจะนับเป็นหนึ่ง cycle นะครับดังนั้นเนี่ยบริษัทจะจ่ายเงินให้เราอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับอย่างนี้เลยนะครับสี่ร้อยบาทเลยนะครับอ่านะครับต่อไปนะครับสมมุติว่าคนในกลุ่มของเราหรือว่าคนในทีมของเราเนี่ยสมมติว่าเป็นนาย A แล้วกันนะครับฝั่งขวานี่เป็นนาย B นะครับนาย A เนี่ยนะครับก็ไปส่งต่อความเป็นผู้บริโภคให้กับคนอื่นอีกนะครับนาย A ก็ส่งมานะครับฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ฝั่งขวานะครับอันนี้เราก็จะนับเป็นหนึ่ง cycle เหมือนกันนะครับแต่ว่า cycle เนี่ยมันจะเกิดไม่ได้ถ้ามีแค่ฝั่งเดียวใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยมันต้องมีฝั่งขวาด้วยนะครับนาย B ก็ไปส่งต่อความเป็นผู้บริโภคเหมือนกันนะครับ ก็ได้ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ฝั่งขวาเหมือนกันนะครับแสดงว่าด้านซ้ายหนึ่ง cycle นะครับด้านขวาอีกหนึ่ง cycle นะครับเราจะรวมกันเป็นสอง cycle ใช่ไหมครับบริษัทเนี่ยจะจ่ายเงินให้เราอีกแปดร้อยบาทนะครับเขาจะโอนเงินมาที่บัญชีเราเลยอีกแปดร้อยบาทนะครับต่อไปก็เหมือนกันนะครับสมมุติว่านายนี้นายคนนี้นะครับไปส่งต่ออีกสองคนนะครับนายคนนี้ก็ไปส่งต่ออีกสองคนนะครับนาย B นะครับก็ไปส่งต่ออีกเท่านี้คนนะครับมันก็จะคูณไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นสี่ cycle ใช่ไหมครับอันนี้หนึ่ง cycle สอง cycle สาม cycle สี่ cycle นะครับ สี่ cycle นะครับบริษัทก็จะจ่ายเงินให้เราอีก หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับซึ่งมันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนครบ สิบหก cycle นั่นเองนะครับเพราะว่าผมคำนวณมาแล้วนะครับเราจะสิ้นสุดเพียงแค่ สิบหก cycle เท่านั้นนะครับเราจะไปต่อไม่ได้อีกแล้วนะครับมันก็จะลงไปต่อเรื่อยๆนะครับมันก็จะแตกตัวไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ย สิบหก cycle นะครับเราก็จะได้รับเงินอีก หกพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นแพ็กเกจไซส์ S นะครับอันนี้ลืมบอกไปนะครับอันนี้เป็นแพ็กเกจไซส์ S นะครับซึ่งผมได้บอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับว่าไซส์ S เนี่ยเราจะได้รับเงินสูงสุดอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาทต่อวันเท่านั้นใช่ไหมครับ max เลย maximum เลยนะครับ ห้าพันสองร้อย บาทต่อวันเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยเราได้เกินมาก็คือ หกพันสี่ร้อย บาทนะครับทำยังไงล่ะนะครับก็เอาไปลบกับ ห้าพันสองร้อย บาทนะครับแสดงว่าที่เราได้เกินมาเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับทางอินดีมเขายังจะไม่จ่ายให้เราในวันนั้นนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าเขาจะตัดทิ้งนะนะครับคือวันนั้นเนี่ยถ้าเราลงไซส์ S นะครับเราจะได้รับเงินนะครับอยู่ที่สูงสุดเลย ห้าพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยเราได้รับเกินมาไงฮะเราได้รับการประมวลผลเนี่ยจาก cycle ทั้งหมดเนี่ย ได้ทั้งหมด หกพันสี่ร้อย บาทนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็จะจ่ายให้เราวันวันนั้นนะครับแค่ ห้าพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับอีก หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเขาจะไม่ได้ตัดทิ้งนะครับเขาจะเอาไปรวมกับอีกวันถัดไปนะครับสมมุติถ้าอีกวันถัดไปเนี่ยยอดที่คุณได้นะครับคุณทำไม่ถึง หกพันสี่ร้อย บาทหรือว่าทำไม่ถึง ห้าพันสองร้อย บาทนะครับเขาก็จะเอายอดตรงนี้นะครับไปรวมให้นั่นเองนะครับอ่านะครับแต่ว่าถ้าเราสมัครมาเป็นไซส์ L เนี่ยนะครับไซส์ L เนี่ยเราจะได้รับอยู่ที่วันละ สี่หมื่น บาทต่อวันเลยนะครับ สี่หมื่น บาทต่อวันเลยนะครับถ้าเป็นสมาชิกใหม่นะครับท่านจะสมัครไซส์ S ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็วันไหนเนี่ยถ้ายอดเงินที่เราได้เนี่ยมันมากกว่า ห้าพันสองร้อย บาทไปเรื่อยๆนะครับเราค่อยอัพเป็นไซส์ L ก็ได้นะครับอ่านะครับก็คือเราสามารถลงไซส์ S ก่อนนะครับแล้วค่อยอัพเป็นไซส์ L ทีหลังนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับหลายๆคนเป็นปัญหาที่ว่าสมมุติถ้าเราทำอินดีมเนี่ยกลัวจะหาคนส่งต่อไม่ได้นะครับอย่างเช่นกลัวจะหานาย A ไม่ได้กลัวจะหานาย B ไม่ได้นะครับคืออันนี้ต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่าไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าสมมุติถ้าคุณทำอินดีมเนี่ย คุณจะมีคนคอยช่วยก็คือผมนะครับผมจะอยู่ข้างบนนี้นะครับนึกภาพตามนะครับสมมุติว่าผมอยู่ข้างบนนี้นะครับ สมมุติท่านผู้ชมเนี่ยเป็นนาย A ละกันนะครับอ่าเป็นนาย A นาย B นะครับถามว่าทำไมผมถึงช่วยนะครับเพราะว่าสมมุติผมช่วยท่านผู้ชมเนี่ยในการหาคนส่งต่อนะครับหาคนนี้นะครับหาคนนี้ปุ๊บนะครับท่านผู้ชมเนี่ยก็จะได้รับเงินจากอินดีมถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเมื่อท่านผู้ชมได้รับผมก็จะได้รับด้วย เพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าเข้ามาทำอินดีมแล้วเนี่ยเราจะทำคนเดียวนะครับเพราะว่าจะมีผมคอยดูแลแล้วก็คอยแนะนำนะครับแล้วก็ช่วยหาคนส่งต่อให้ท่านผู้ชมเองนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านผู้ชมได้เงินด้วยผมก็ได้เงินด้วยนะครับมันเป็นผลพลอยได้ซึ่งกันและกันนะครับดังนั้นเนี่ยการทำอินดีมเนี่ยเขาจะทำกันเป็นทีมนะครับจะไม่ทิ้งกันไปไหนนั่นเองนะครับก็อยากฝากไว้ด้วยนะครับโอเคนะครับทั้งหมดที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะครับเป็นโบนัสที่เราจะได้รับเงินจากอินดีมข้อที่หนึ่งนะครับฟังดีๆนะครับข้อที่หนึ่งเท่านั้นนะครับแต่โบนัสข้อถัดไปนะครับตั้งแต่ข้อสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับถ้าคุณได้เห็นนะครับคุณจะคิดว่า รายได้พวกนี้นะครับเป็นน้ำจิ้มไปเลยนะครับโอเคนะครับก็มาต่อด้วยกันที่โบนัสข้อที่สองนะครับซึ่งทางอินดีมนะครับบอกว่าภายในหนึ่งเดือนนั้นนะครับถ้าคนที่ลงแพ็กเกจไซส์ L เนี่ยนะครับแนะนำด้านซ้ายได้หนึ่งคนนะครับหรือว่าส่งต่อนั่นแหละนะครับด้านซ้ายได้หนึ่งคนแล้วก็ส่งต่อคนด้านขวาได้อีกหนึ่งคนนะครับหมายความว่าหนึ่งเดือนเนี่ยเราสามารถหาคนส่งต่อได้ทั้งหมดสองคนนะครับเราจะได้รับยอดซื้อสินค้า ห้าเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมดนะครับหมายความว่าไงนะครับหมายความว่าสมมุติว่าเดือนนี้นะครับอินดีมเนี่ยได้รายได้จากการขายนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านบาทนะครับซึ่งทางอินดีมบอกว่าเขาจะแบ่งจากยอดทั้งหมดเนี่ยคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือตรงนี้นะครับแบ่งออกมาอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเอาไปคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับอ่านะครับเมื่อเราแบ่งออกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเราก็จะได้อยู่ที่ ห้า ล้านบาทซึ่งบริษัทบอกว่านะครับภายในหนึ่งเดือนนะครับถ้าคุณสามารถส่งต่อคนด้านซ้ายได้หนึ่งคนนะครับคนด้านขวาได้อีกหนึ่งคนนะครับคุณรับไปเลยนะครับยอดเซลล์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับสมมุติว่าเดือนนี้เนี่ยมีคนที่ทำได้ตามหรือว่าทำได้ครบเงื่อนไขนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยคนนะครับคุณก็เอาจำนวนทั้งหมดเนี่ยนะครับไปแชร์กันหารหนึ่งร้อยนะครับอ่าไปแชร์กันโดยหารหนึ่งร้อยนะครับดังนั้นนะครับเดือนนี้คุณจะได้เงินฟรีอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทเลยนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทเลยคือง่ายๆแบบนี้เลยนะครับคือบริษัทเนี่ยจ่ายให้เราทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าโบนัสค่าอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือข้อสองนะครับแต่ว่าต้องทำตามเงื่อนไขนี้นะครับอ่าส่งต่อคนด้านซ้ายหนึ่งคนแล้วก็คนด้านขวาหนึ่งคนนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็ถามว่าไซส์ S ได้ไหมนะครับอ่าไซส์ S ก็ได้นะครับแต่ว่ายอดที่เขาแบ่งมาเนี่ยจะเขาจะให้เราอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็การแนะนำหรือว่าการส่งต่อเนี่ยเราก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนนะครับจากหนึ่งคนก็กลายเป็นสองคนนั่นเองนะครับทั้งซ้ายและขวาเลยนะฮะประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับก็ไปต่อด้วยกันที่โบนัสข้อที่สามเลยละกันนะครับก็จะเป็นรายได้จากการบริโภคสินค้านะครับก็หมายความว่าสมมติว่าเดือนนี้เนี่ยนะครับเราได้ทำการซื้อสินค้าหรือว่าซื้อแพ็กเกจไปแล้วนะครับแล้วก็เดือนถัดไปเนี่ยเราได้ทำการซื้อแพ็กเกจซ้ำอีกรอบนึงนะครับซึ่งเขาจะเรียกว่าเป็นการซื้อซ้ำนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยนะครับเราจะได้รับโบนัสจากข้อที่สามนั่นเองนะครับอ่าถ้าเราอ่านตรงนี้เนี่ยมันจะงงๆนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวผมจะอธิบายจากตารางนี้ละกันนะครับให้ทุกคนนะครับคิดภาพตามผมนะครับสมมุติว่าตรงนี้เป็นเรานะครับเราซื้อซ้ำนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็คนในองค์กรหรือว่าคนที่เราส่งต่อเนี่ยซื้อซ้ำอีกนะครับในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับเราจะได้รับเงินจากบริษัทนะครับอยู่ที่รหัสละยี่สิบบาทนั่นเองนะครับสมมุติว่าคนที่เราส่งต่อเนี่ยมี หนึ่งพัน คนนะครับซึ่งคนที่ส่งต่อเนี่ยก็คือคนที่อยู่ด้านล่างของเราหมดเลยนะครับอ่านะครับตรงนี้หมดเลยนะครับหมายความว่าคนที่เราส่งต่อเนี่ยนะครับคือทั้งหมดเลยนะครับสมมุติว่า คนที่เราส่งต่อมีทั้งหมด หนึ่งพัน คนนะครับเราจะได้รับอยู่ที่เดือนละ สองหมื่น บาทเลยนะครับแต่ว่าถ้าคนที่เราส่งต่อเนี่ยซื้อซ้ำนะครับในราคา สามพัน บาทนะครับเราก็จะได้จำนวนเท่าเดิมก็คือ ยี่สิบ บาทนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเราซื้อแพงขึ้นนะครับเราก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินสูงขึ้นนั่นเองนะครับเห็นไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยเงื่อนไขมันเหมือนกันเลยแต่ว่ามันจะแตกต่างกันตรงนี้นะครับ อ่าจำนวนผลกำไรที่ทางบริษัทเขาปันให้นะครับยิ่งเราซื้อในราคาเยอะนะครับเราก็จะได้รับกำไรจากบริษัทเยอะนั่นเองนะครับสี่สิบ บาทนะครับหกสิบ บาทหกสิบ บาทนะครับ อย่างเช่นถ้าเราซื้อซ้ำนะครับในราคา ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ทีมงานหรือว่าคนที่เราส่งต่อให้เนี่ยเขาซื้อซ้ำในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับเราก็จะได้รับอยู่ที่รหัสละสี่สิบ บาทเลยนะครับแล้วก็สมมุติว่าคนที่เราส่งต่อเนี่ยซื้อในราคา สามพัน บาทแล้วก็ ห้าพัน บาทนะครับเราก็จะได้รับอยู่ที่รหัสละหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับอ่าเหมือนกันนะครับเช่นกันเลยสมมุติว่าคนที่เราส่งต่อเนี่ยมี หนึ่งพัน คนนะครับเราจะได้รับฟรีๆเลยนะครับเดือนละ หนึ่งแสน บาทนะครับซึ่งข้อหนึ่งข้อสองข้อสามที่ผมพูดมานี้นะครับเป็นรายได้คนละส่วนกันนะครับข้อหนึ่งก็จะได้จากการส่งต่อนะครับข้อสองเป็นรายได้จาก all sale นะครับข้อสามเป็นรายได้จากการซื้อซ้ำนะครับสมมุติว่าข้อหนึ่งนะครับเราได้อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับข้อสองเราได้อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับแล้วก็ข้อสามเราได้อีก สองหมื่น บาทนะครับเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับเราได้ หกหมื่น ละนะครับแล้วก็ยังมีข้ออื่นๆนะครับที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะก็คือข้อสี่ข้อห้าข้อหกแล้วก็ข้อเจ็ดนะครับนั่นเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าโปรเจกต์ปลดหนี้นะครับเพราะว่ารายได้ที่เราได้จากบริษัทเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็เราได้หลายช่องทางด้วยนะครับซึ่งผมก็เห็นหลายคนนะครับที่เข้ามาทำกับอินดีมนะครับเขาก็ได้ปลดหนี้ไปหลายคนละนะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับอันนี้ไม่ได้โกหกอะไรทั้งนั้นนะครับซึ่งที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับเราสามารถทำได้นะครับเราสามารถปลดหนี้ภายในหนึ่งเดือนได้นะครับแต่มันอยู่ที่เราไงครับว่าเราจะทำหรือเปล่าเราทุ่มเทกับมันหรือเปล่านะครับบางคนยังคิดหนักอยู่เลยนะครับว่าจะเอาเงิน สองพัน กว่าบาทเนี่ยมาลงไซส์ S กับบริษัทอินดีมไหมนะครับให้ทุกคนลองคิดตามผมนะครับสมมติว่าเราเอาเงินจำนวนนั้นนะครับไปลงไซส์ S แล้วก็ถ้าวันหนึ่งเนี่ยมันเกิดเป็นเงินที่มหาศาลขึ้นมานะครับจาก สองพัน กว่าบาทเพิ่มเป็น ห้าพัน หนึ่งหมื่น ห้าหมื่น หนึ่งแสน หนึ่งล้านนะครับนั่นหมายความว่าคุณได้ประสบผลสำเร็จในการทำธุรกิจครั้งนี้นะครับถ้าเกิดเราคิดว่านะครับเราอยากเก็บเงิน สองพัน กว่าบาทนี้ไว้นะครับไม่อยากลงธุรกิจนี้เพียงเพราะว่ามันเปลืองแล้วก็กลัวเสียเงินไปนะครับ นั่นคือคุณเนี่ยแพ้ไปครึ่งทางแล้วนะครับให้เราลองคิดดูนะครับว่าเราจะเอาเงิน สองพัน กว่าบาทเนี่ยนะครับมาเปลี่ยนชีวิตคุณนะครับไปตลอดชีวิตหรือว่าจะเก็บเงิน สองพัน กว่าบาทไว้นะครับ แล้วคุณจะอยู่จุดๆเดิมนะครับโอเคนะครับต่อไปนะครับจะเป็น ข้อที่สี่นะครับจะเป็นโปรโมชั่น all sale นะครับหมายความว่าต่อจากข้อที่สามนั่นเองนะครับสมมุติว่าเราซื้อซ้ำไปแล้วนะครับทางบริษัทเนี่ยจะดึงเอายอดจากการซื้อซ้ำออกมา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สุ่มนะครับให้คนที่ซื้อซ้ำในราคา หนึ่งพัน บาทเนี่ย จะได้เงินจากทั้งทั้งหมดจากการซื้อซ้ำเนี่ยอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งคนที่ซื้อในราคา สามพันห้าร้อย บาทจะได้น้อยลงนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็คนที่ซื้อในราคา ห้าพัน บาทจะได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองที่เหลือนะครับซึ่งเงื่อนไขการสุ่มของแต่แต่ละเดือนเนี่ยก็จะเป็นตามเงื่อนไขของบริษัทนะครับที่เขาจะประกาศแต่ละเดือนนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับต่อมานะครับข้อที่ห้าก็จะเป็นโปรโมชั่น Special All Sale นะครับก็คือหวยนั่นเองนะครับเป็นสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ นั่นหมายความว่านะครับทางบริษัทนะครับเขาจะดึงเอายอด All Sale ทั้งหมดนะครับออกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะแบ่งเป็นสองรอบนะครับเพราะว่าหวยเนี่ยมันจะออกอ่าเดือนละสองครั้งใช่ไหมครับก็คือวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สิบหกใช่ไหมครับ ก็แบ่งเป็นสองรอบนะครับรอบละ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับงวดแรกก็ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ งวดที่สองก็ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมทั้งเดือนเนี่ยก็จะมี ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับสมมุติว่าเดือนนี้นะครับยอด All Sale ทั้งหมดอยู่ที่หนึ่งล้านบาทนะครับมีสมาชิกสิบคนนะครับที่รหัสสมาชิกเนี่ยเลขท้ายสามตัวเนี่ยตรงกับรางวัลที่หนึ่งนะครับอ่าเราก็เอาจำนวนสมาชิกนะครับที่รหัสตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะครับไปหารกับยอด All Sale นะครับก็คือแชร์กันนั่นแหละก็เอาอ่าหนึ่งล้านเนี่ยไปหารสิบคนนะครับก็จะได้รับอยู่ที่คนละ หนึ่งแสน บาทนะครับก็เฉลี่ยให้คนละเท่าๆกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับข้อห้านะครับ ส่วนข้อหกนะครับข้อหกจะเป็นยอด All Sale เหมือนกันนะครับซึ่งยอด All Sale ในข้อนี้นะครับจะแตกต่างกับข้ออื่นนะครับเพราะว่าคนที่จะได้รับ All Sale จากข้อที่หก ก็คือคนที่ มีรายได้รวมนะครับครบหนึ่งล้านบาทนะครับไม่ว่าคุณจะได้มาจากยอด All Sale ยอดการซื้อซ้ำยอดการส่งต่อก็แล้วแต่นะครับเอามารวมกันนะครับให้ครบหนึ่งล้านบาทนะครับแล้วก็เมื่อเราครบหนึ่งล้านบาทปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วเราได้ทำการช่วยคนที่อยู่ทีมด้านซ้ายนะครับแล้วก็คนที่อยู่ทีมด้านขวานะครับ ได้รายได้นะครับครบ หนึ่งแสน บาทนะครับสองคนเนี่ยนะครับฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยเราจะได้รับ All Sale ในข้อที่หกทันทีนะครับหมายความว่าไงนะครับสมมุติว่าเราได้เงื่อนไขตามข้อที่หกปุ๊บเนี่ยนะครับคุณจะได้ตำแหน่งเป็น millionaire นะครับก็คือนะครับคุณจะได้เงินฟรีจาก All Sale เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสมมุติว่ายอด All Sale ที่เขาแบ่งมาแล้วนะครับอยู่ที่ห้าล้านบาทนะครับคุณก็เอาเนี่ยห้าล้านบาทคูณกับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปนะครับ นั่นเป็นเงินที่คุณจะได้รับในแต่ละเดือนตั้งแต่เดือนแรกนะครับที่คุณได้เข้าเงื่อนไขในการรับ All Sale ครั้งนี้นะครับซึ่งคุณจะได้รับทุกเดือนนะครับเดือนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปจนตายนะครับต่อมานะครับในโปรโมชั่นพิเศษในข้อที่เจ็ดนะครับก็จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจนะครับก็คือ เป็นโปรโมชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวนะครับการท่องเที่ยวไปนู่นไปนี่ไปต่างประเทศอะไรบ้างอย่างนี้นะครับแล้วก็จะเป็นรางวัลจากการทำธุรกิจนะครับอย่างเช่นทำครบเงื่อนไขนี้นะครับได้ของรางวัลเพิ่มนะครับทำครบเงื่อนไขนี้ได้อะไรต่างๆเพิ่มมากมายนะครับแล้วก็รางวัลพิเศษนะครับในเนื่องโอกาสพิเศษต่างๆนะครับแล้วก็จะมีการจับฉลากด้วยนะครับว่าผู้โชคดีคนไหนจะได้อะไรไปครอบครองอย่างเช่นเป็นรถเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นของรางวัลชิ้นใหญ่ๆอะไรประมาณนี้นะครับทุกอย่างนี้นะครับบริษัทเขาจัดให้เราหมดเลยนะครับ โอเคนะครับมาต่อหน้าสุดท้ายก็จะเป็นตำแหน่งแห่งเกียรติยศนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สมมุติว่าเราทำรายได้รวมนะครับ ได้ครบ สามหมื่น บาทนะครับ ก็จะขึ้นตำแหน่งเป็น วี พี นะครับ ครบ หนึ่งแสน บาทก็จะเป็น Manager นะครับ ครบ สามแสน ก็จะเป็น Director อะไรประมาณนี้นะครับ จนถึงนะครับ ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งสูงสุดเลยนั่นเองนะครับ ก็ทั้งหมดที่ผมพูดมานี้นะครับ ตั้งแต่ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ เจ็ด เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นโบนัสที่ทางบริษัทเขาจ่ายให้เราหมดเลยนะครับ จะสังเกตว่ารายได้ที่เราจะได้รับจากบริษัทเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะหลายทางด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ทุกคนนะครับว่าเราจะทำหรือเปล่านะครับ หลายคนคิดว่าเราจะทำไม่ได้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับ ทุกคนสามารถทำได้นะครับ คนอื่นทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้นะครับ เงินอยู่ที่เรานะครับ เราคิดเอง เราทำเองนะครับ เราตัดสินใจเองนะครับ